สวัสดีครับ Changsuek Story EP นี้อยู่ในบรรยากาศกลิ่นอายของกีฬาซีเกมที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรา เตรียมที่จะไปบู๊มหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียนซีเกม 2021 ที่ประเทศเวียดนาม เพื่อช่วงชิงเหรียญทองมาฝากแฟนๆ วันนี้เราจะพาแฟนๆช้างศึก ย้อนไปเมื่อปี 2017 ในซีเกมที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งเป็นครั้งล่าสุดที่ทีมชาติไทยของเราคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ เราไปดูกันดีกว่าครับว่า 11 คนแรกในนัดชิงชนะเลิศที่ปราบเสือเหลืองมาเลเซีย 1-0 ในวันนั้น ตอนนี้แข้งแต่ละรายเป็นอย่างไรกันบ้าง ตำแหน่งหลังบ้านในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2017 ตอนนั้น นนท์ม่วงงามที่ติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในซีเกมตอนนั้นพอดี กับการพกพาดีกรีอดีตนายทวารชุดเยาวชนของฝรั่งเศสมาด้วย และเจ้านนท์ก็โชว์ผลงานการเซฟได้เป็นไปตามที่แฟนๆคาดหวัง เมื่อสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 6 จาก 7 นัด รวมถึงนัดชิงชนะเลิศ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนายทวารจอมเซฟในรีโวไทยลีก โดยเล่นให้กับเชียงใหม่ยูไนเต็ด แผงหลังในตอนนั้น รัตนากรใหม่คามิ ดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใดมาก่อน ในตอนนั้น ถูกโยกจับมายืนเป็นแบ็คขวา และยึดตำแหน่งไว้ได้จนถึงนัดชิง จนปัจจุบันเจ้าเกมผันตัวเป็นมิดฟิลด์และนักเตะสารพัดประโยชน์ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกอบโกยแชมป์มากมาย ขณะที่แบ็คซ้าย สุริยาสิงห์มุ้ยที่เคยได้เหรียญทองในซีเกม 2015 มาก่อนหน้านี้ ก็มีส่วนสำคัญให้ทีมรักษาเหรียญทองไว้ได้อีกครั้ง ก่อนที่จะกลายเป็นแบ็กซ้ายระดับแถวหน้าของไทย เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติชุดใหญ่ ชุดแชมป์อาเซียน ครั้งล่าสุดอีกด้วย และยังคงเล่นให้กับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดขณะที่คู่เซนเตอร์ฮาฟในนัดชิงชนะเลิศ เป็นการจับคู่ของสลิงคานพรหมสุภะและวรวุฒินามเวศ แม้ชื่อชั้นของทั้งคู่ในตอนนั้นจะยังไม่เป็นที่รู้จักของแฟนบอลมากนัก แต่การจับคู่ของหนึ่งกับหนึ่งก็ผนึกกำลังทำให้ช้างศึก U23 เสียไปเพียงแค่ประตูเดียวตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ ขณะที่ปัจจุบันสลึงคานกำลังช่วยสุพรรณบุรี FC ต้นสังกัดหนีตกชั้น ขณะที่วรวุฒิอยู่กับการท่าเรือ FC และเคยมีชื่อขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ยุคของอากิระนิชิโนะมาแล้ว ขยับมาที่แดนกลาง คู่มิดฟิลด์ตัวกลางในนัดชิงดำเป็นการผสมผสานกันระหว่างความดุดันของนพพล พลคำที่รับบท hard man ไล่ปัดกวาดทำลายเกมคู่ต่อสู้ บวกกับความขยัน เครื่องหมายการค้าของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล โดยตอนนี้เจ้าเป้นพพล ก็ยังไม่ทิ้งสไตล์มิดฟิลด์พันดุ ไล่บทบี้คู่แข่งให้กับสมุทรปราการซิตี้ ส่วนเจ้าเต้พิธิวัฒน์พัฒนาระดับฝีเท้าเป็นกองกลางไดนาโม ระดับแถวหน้าของไทยและเป็นกำลังสำคัญให้กับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและทีมชาติไทยในช่วงหลายปีหลัง กราบขวาเป็นหน้าที่ของพิชาอุทรา จอมพลิ้วที่เล่นให้กับสมุทรปราการในตอนนั้น กับความเร็วความคล่องตัวที่เป็นจุดเด่นจนยกระดับขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบัน รวมถึงต้นสังกัดตอนนี้ นั่นก็คือเมืองทองยูไนเต็ด ขณะที่ฝั่งซ้าย คือศศลักษณ์ไหประโคน ผู้ที่เปิดลูกเตะมุมให้ผู้รักษาประตูมาเลเซีย ชกบอลพลาดปลิ้นเข้าประตูตัวเอง เป็นประตูชัยให้ไทยคว้าเหรียญทอง ปีนี้เจ้าพีคือนักเตะที่คว้าแชมป์ลีกถึง 2 ประเทศใน 1 ฤดูกาล โดยได้แชมป์เคลีกกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ และกลับมาช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทวงคืนแชมป์ไทยลีกกลับมาครอง ส่วนตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ wonderkid จากสโมสรชลบุรี FC ในตอนนั้น ได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ปัจจุบันเจ้ายิมก้าวข้ามการเป็น wonderkid สู่เพลย์เมคเกอร์คนสำคัญของ BG ปทุมยูไนเต็ดและขุมกำลังหลักของทัพช้างศึก และศูนย์หน้าตัวเป้า เจนรบสำเภาดี ฮีโร่ผู้ยิงประตูชัย เฉือนเมียนมาในรอบรองชนะเลิศ ได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นตัวจริงต่อเนื่อง แม้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เจ้าเจนยิงไปแค่ 2 ประตู แต่บทบาทในการเป็นตัวพักบอลชิงเหลี่ยมกับแนวรับของคู่แข่งก็ได้รับเสียงชื่นชมในตอนนั้นเป็นอย่างมาก โดยปัจจุบันเจ้าของฉายาแฮร์รี่เจน เล่นให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ด โดยก่อนหน้าที่จะมาถึงนัดชิงชนะเลิศ ก็มีผู้เล่นอีกหลายรายที่มีส่วนร่วมกับทีมชุดนี้ และพัฒนาฟอร์มการเล่นจนณขณะนี้ทะลุขึ้นมาถึงทีมชาติชุดใหญ่แล้วอีกด้วยอย่างเควินดีรมรัม ชวัฒน์วีรชาติ และตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในตอนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน โค้ชโย่ง วรวุฒิศรีมะฆะนั่นเอง โดยเป็นคนไทยคนที่ 5 ที่สามารถคว้าเหรียญทอง ทั้งในบทบาทผู้เล่นและผู้ฝึกสอนอีกด้วย ก็เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าเหล่าขุนพลในครั้งนั้น แต่ละคนก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นมาเป็นแข้งแนวหน้าในไทยได้มากมายหลายคน ต้องติดตามดูในครั้งนี้ ว่าจะมีแข้งรายใดที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และมาโน่โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนในซีเกมส์ 2021 นี้ จะสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมส์กลับมาอยู่ในการครอบครองของเราได้อีกครั้งหรือไม่ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเรากันเยอะๆนะครับ